พาทุกท่านมาดูยอดผักปังครับ นี่คือยอดผักปังนะครับ ที่โดนฝนนะครับ 2-3 วันมานี้เนี่ยนะครับ ฝนตกนะครับ ค่อนข้างหนักแล้วก็เยอะทีเดียวนะครับ นี่เป็นยอดผักปังที่บ้านเราหลายๆ บ้านนะครับ หลายๆ จังหวัด หลายๆ ภูมิภาคนิยมนำมารับประทานนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าผักปังนะครับ นิยมนำมารับประทานกับน้ำพริกนะครับ พวกน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาป่นนะครับ หรือน้ำพริกลงเรือแล้วแต่นะครับ ลวก ไม่ต้องลวกให้สุกนะครับ ใช้เวลานิดเดียวนะครับ เวลาที่เราจะนำไปบริโภคนะครับ ยอด เอาเฉพาะยอดของผักปังนะครับไปนะครับ นอกจากที่จะรับประทานกับน้ำพริก เอาไปนึ่งใส่ปลานะครับ นึ่งใส่ปลานิล ปลาช่อน ปลาดุกแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถนำไปผัดนะครับ ผัดผักปังนะครับ อันนี้สามารถนำไปผัดผักปัง ผัดน้ำมันหอยนะครับ รสชาติหวานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยเยอะนะครับ รสชาติของผักปังนี่หวานอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเก็บนะครับ เราอาจจะใช้กรรไกร หรือว่าใช้มีด หรือว่าใช้มือก็ได้นะครับ เด็ดเอาเฉพาะยอดไปนะครับ เด็ดเอาเฉพาะยอดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 2 คืบนะครับ อย่าให้ยาวมากนะครับ คืบกว่าๆ นะครับ เอาเฉพาะยอดไปบริโภคนะครับ โดยการนำไปล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ หั่นนะครับสัก 2-3 ท่อนนะครับ ที่เราเด็ดไปเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปผัด หรือว่านำไปลวก นำไปนึ่ง นำไปทานกับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกตาแดง แล้วแต่นะครับ นี่ครับยอดผักปังอ่อนๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเด็ดเราก็เด็ดเอาเฉพาะปลายไป เห็นไหมครับ รอยเด็ดออกนะครับ นี่ ใช้กรรไกรตัดไป ใช้มีดตัดออก แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ แทงยอดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมาะนะครับ เหมาะ นิยมนำไปบริโภคกับน้ำพริกนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ เอาเฉพาะยอดไปนะครับ ตัวใดที่เอาไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดนตัดไปนะครับ โดนตัดออกไปแล้วอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ ผักปังบ้านเรานะครับ รสชาติหวาน ให้คุณค่าทางอาหารนะครับ เป็นผัก พืชผักชนิดหนึ่งที่นิยมบริโภคกันหลายๆ บ้านนะครับ แล้วก็ปลูกง่าย โตเร็วนะครับ โดนฝนโดนอะไรก็ขยายพันธุ์ได้เร็วได้ดีนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำบ่อยๆ ถ้าเป็นหน้าแล้ง ถ้าเป็นหน้าฝนไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะให้คุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ ผักปัง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ นี่ ออกดอกเหมือนกันนะครับมะนาวดอกมะนาวเป็นอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมด3ดอก3กระถางนะครับ1 2แล้วก็3ส่วนตรงนี้ก็เป็น ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดมี2ต้นนะครับ ใบมะกรูดมีอยู่2ต้น ต้องเอาดินนะครับเอาดิน เกาะอันนี้ขึ้นมาไม่เช่นนั้นมันจะ รากมันจะลงไปไม่ได้หาอาหารไม่ได้นะครับต้องเอาดินมากองก่อน ตรงนั้นคืออะโวคาโดครับ นี่คืออะโวคาโดนะครับ ถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกากลางนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขามาจากทวีปอเมริกากลาง80 ปีที่แล้วนำเข้ามาในประเทศไทยโดยมิชชันนารีท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกทั้งหมด6ต้นครับอะโวคาโดนะครับ ตัวอะโวคาโดนี้ มีประโยชน์นะครับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ไม่ผลิใบนะครับอะโวคาโดนี้ไม่ผลิใบ นะครับมีประโยชน์มากนะครับ สูงเต็มที่นี่5ถึง18 เมตรนะครับความสูงของต้นไม้อะโวคาโดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปลูกต้องห่างนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีลูกด้วยนะครับอะโวคาโดนะครับ ให้ลูกละนี่ครับลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ สีเขียวแล้วนะครับอะโวคาโด ถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกากลางนะครับ นี่ต้นนี้มีลูกแล้ว เดี๋ยวไปจับดูครับ นี่ลูกอะโวคาโดเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ให้คุณค่าสารอาหาร นะครับบำรุงร่างกายได้ดีทีเดียวนะครับอะโวคาโดนี่นะครับ ราคาสูงด้วยนะครับราคาค่อนข้างสูง หลายๆพื้นที่ก็นิยมปลูกนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 6 ต้นนะครับ ทุเรียนก็มีเดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนนะครับอีกสักครู่หนึ่ง นี่แหละครับพืชผักมะนาวนี้เก็บผลผลิตไปเยอะแล้วนะครับ2ต้นนี้ นะครับเป็นต้นมะนาวที่ให้ลูกเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังให้ลูกอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับลูกมะนาว กำลังออกลูกนะครับ ออกดอกนะครับออกผลนะครับมะนาว